Ho, shut the f up.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับ NewGamer Thailand Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาให้ทุกท่านร่วมกิจกรรมนะครับ 800 Subscriber การแจก Intro 3D 2 ท่านนะครับ Intro 3D นี่ท่านแบบบางคนไม่มีด้วยซ้ำนะครับ ถ้าจ้างก็ตั้ง 50 บาทซึ่งนี่ผมมี อย่าไอ้เหี้ยผมมีเว็บมาครับ เอ้ยไม่ใช่แฟนเพจมาจ้างทำนี่นะครับเพิ่งผมตั้งกับเพื่อนเองนะครับแฟนเพจ ว่าอันนี้ซื้อนะครับ ถ้าเป็นกิจกรรมก็ได้สองท่านอันนี้ซื้อผมหมายถึงซื้ออยู่นะแต่ตอนนี้ผมโปรโมท อะไรวะโปรโมทเพจตัวเองอยู่ นะครับ รับทำ intro skin Minecraft 3D แล้วก็ปก channel นะครับพี่น้อง ก็งานนี้ถือว่า ได้อยู่นะครับ ก็50ทูเท่านั้นนะครับ ที่ใครไม่อยากจะร่วมกิจกรรม ถ้าอยากร่วมกิจกรรมก็ไปร่วมกันได้นะครับ แค่แฮชแท็กคำว่าอยากได้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ และอีก 10 วันต่อมาเราจะสุ่มแจกกันนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ พอคนไหนได้ไปก็รอประมาณสัก2วันนะครับ เพราะว่าการ render คลิปนี่มันไม่ใช่ 10 นาทีนะครับ แม่งเป็นชั่วโมงเลยมัน render นานนะครับ ก็ให้โอกาสผมด้วยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.